สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดมาแบบไม่เจอหน้านะคะ ก็ถ่ายบรรยากาศวันนี้จะกลับ thailand กันนะคะ นี่ก็ลากกระเป๋าประมาณ 4 เดือนเลยที่ไม่ได้กลับบ้านนะ คือคิดถึงมากนะคะ อันนี้ก็ลากกระเป๋าจากคอนโดที่สิงคโปร์นะคะ กำลังจะไปนั่งรถบัส เพราะว่าวันนี้เรามีเวลาเหลือเยอะ ก็นั่งรถบัสประหยัดประหยัดไปนะคะ อันนี้ก็ ลากกระเป๋ามาต่อเพื่อรอรถบัสนะคะ ไม่ไกลจากคอนโดแค่ข้ามถนนมาก็คือแบบถึงเลยนะคะ เราก็จะนั่งสาย 5 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็บรรยากาศระหว่างทางนะคะ เราจะนั่งสาย 5 แล้วก็ไปต่ออีกสายหนึ่งนะคะ ก็จะถึงที่หมายก็คือ Terminal 3 ของ Changi Airport นะคะ นี่ก็เจอป้ายแล้ว ฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอนไปแต่ว่าก็โอเคไม่ได้หนักหนามากนะคะ มาถึงเราก็หาร้านกินข้าวกันก่อนนะคะ คนก็เยอะมากเพราะว่าเรามาช่วงเที่ยงๆบ่ายๆแต่เวลา boarding จริงอะคือแบบ6 โมงเย็นเลยทุกคน นี้ก็ได้ข้าวมากินแล้วนะคะ เป็นแบบ Japanese นะคะ เราก็รอเวลามาเช็คอินโหลดกระเป๋าใดๆนะคะ เขาก็จะมีแบบว่าพนักงานคอยบริการดีมากๆเลย แล้วก็เดินเข้ามา เดินเล่นในนี้นะคะ duty free แล้วก็เดินซื้อนู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะ ก็จะซื้อเป็นของกินมากกว่า นี่นะคะก็ได้hot chocolate มากิน แล้วก็นั่งมองวิวเครื่องบิน blah blah นะคะ รอเวลาไปแบบครึ่งวันนะทุกคนคือเห่อะมากเป็นการกลับไทยครั้งแรกที่แบบ คิดถึงสุดๆ ก็เลยรีบมานะคะ แล้วก็นั่งจิบไป ฉ่ำๆนะคะ รอไปเลย 3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้boarding กว่าจะ gate จะเปิดนะคะ นั่งรอไปนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อเป็นแบบขนๆมา เพราะว่าอยู่บนเครื่องน่าจะหนาวๆอยู่นะคะ ก็แวะเข้าห้องน้ำหลายรอบมาก เพราะว่ามันรอนาน แต่ว่าห้องน้ำคือสนามบินที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากนะคะ คือชอบมาก ก็เลยแบบเข้ามาเซลฟี่มาอะไรซะหน่อย คนก็ไม่เยอะนะคะ คนน้อยแล้วก็สะอาดสุดๆ เราก็ไปซื้อ galette มากินนี่นะคะ ก็ จะได้เวลา boarding แล้ว เย้ aircraft ก็มาแล้วนะคะ แต่ก็รอไปอีกสักพักอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้ว ได้ที่นั่งน่าจะหลังๆ แต่ว่าได้ริมหน้าต่างคือแบบเลิศมากนะคะ เขาก็มีที่ชงที่ชาร์จให้แบบเยอะแยะ แล้วก็มี มอนิเตอร์เป็น entertainment ของเขานะคะ มีทั้งข่าวสาร มีทั้งเพลง มีทั้ง movie คือชอบมากๆนะคะ อันนี้ก็เซลฟี่ตัวเองไปไม่มีอะไรนะคะ ชู2นิ้วแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็พร้อมมากเลยอะทุกคนนะ อันนี้เขาก็แจกเป็น hot towels นะคะ เอาไว้เช็ดมือนะคะ ก่อนที่เครื่องจะ take off เนาะให้เราแบบรู้สึก fresh สดชื่น แล้วก็มาดูหนังก็ไม่รู้จะดูอะไรก็ดูไททานิกเหมือนเดิมนะคะ ก็สนุกดี อันนี้ก็เครื่องออกแล้วนะคะ ก็เป็นวิดีโอที่เหมือนกับเปิดต้นคลิปแหละ ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ เห็นปีกเครื่องบินแล้วก็บ๊ายบายสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะในอีก 6-7 วันข้างหน้า ไปๆมาๆนะคะ นี่ก็รอดูไททานิกไปก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ กับดูวิวบรรยากาศหน้าต่างที่แบบ impress สุดๆนะคะ ชอบมากคือเครื่องเนี้ยคือมันสามารถแบบว่าปรับแสงของกระจกได้อะคือมันเก๋มากทุกคน ตื่นเต้นสุดๆเลยคือเราปรับไปปรับมาจนปรับกลับไม่เป็นแล้วอะก็งงๆ อันนี้อาหารก็มาเสิร์ฟแล้วเราเลือกเป็น main course เป็น rice กับ fish something เขาก็มีไอติมแมกนัมแล้วก็ขอเป็น apple juice เพิ่มมานะคะ ก็ happy นะคะ รู้สึกว่าปลามันเยอะดี แล้วก็เพิ่งเคยกินเมนูนี้บนเครื่องก็รู้สึกว่าโอเคไม่ได้แย่เลยนะ อันนี้เขาก็จะมาเป็นแบบว่า box meal นะคะ เพราะว่าเป็น flight สั้นแหละ เขาก็เลยน่าจะให้มาเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติก็โอเคไม่ได้แย่นะคะ อร่อยอยู่แล้วก็คือมันเหมือนข้าวกล่องเซเว่นนะทุกคน ถ้าเกิดใครเคยกินเมนูผัดปลา something แบบเนี้ย มันก็คือเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย แต่ของเราจะรสจัดจ้านเงี้ย ของเขาก็จะแบบรสกลางๆไม่เผ็ดนะคะ แต่ก็มีความแบบว่า juicy ของเนื้อปลาเต็มปากเต็มคำชูแบบนิ้วโป้งด้วยนะ แปลว่าอร่อยอยู่เด้อ เราก็กินจนเกือบหมดเลยนะทุกคน จะบอกว่ามันแบบมันหิวนั่นแหละ ไม่มีอะไร เพราะว่ารอบอร์ดนานนะคะ มันก็อร่อยอยู่นะ แล้วก็คือ row เนี้ยเรานั่งคนเดียวอะแปลกมาก <laughs> ไม่มีคนข้างๆนะคะ ก็จะสบายนิดนึงวางกระเป๋าแบบว่าถ่ายคลิปได้ชิลๆ แล้วก็แวะมองข้างนอกข้างใน แวะดูกระจกก็ happy มากๆนะคะสำหรับ flight นี้เป็นแบบการกลับบ้านที่แบบ4 เดือน 5 เดือนกว่าจะได้กลับนะคะ ขอบ่นนิดนึงเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบยากลำบากอยู่เหมือนกันนะคะ กับการมาอยู่สิงคโปร์ แต่ว่าด้วยความที่บ้านเมืองเขาไม่ได้ต่างจากบ้านเมืองเรามากร้านสะดวกซื้อการเดินทางด้วยบัสอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆกันมันเลยไม่ได้ปรับตัวยากนะคะ จะปรับตัวยากเพราะว่าเราเองนี่แหละเพราะว่าเราเป็นคนแบบอ่าน Google Map แบบงงๆอ่านไม่รู้เรื่องนะคะ นี่ไอติมแมกนัมแต่เสียดายอะน้องเขาแบบเหลวไปนิดนึงมันคือหักครึ่งอะทุกคนแล้วคือมันกินลำบากมากนะคะ แต่ก็พยายามกินไปเพราะว่าอยากกินนะคะ มันเป็นแมกนัมแท่งเล็กๆ แบบปุกปิกนะคะ น่ารัก แต่ว่าก็ยัง melt แล้วก็ทำให้เรากินลำบากอยู่ดีนะคะ แล้วก็ซด Apple Juice คือ Apple Juice บนเครื่องอร่อยมากนะคะ นี่กินแบบกินเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ Bread and butter นะคะ จะบอกว่าเราชอบมากเลย มันแบบมันนัว มันอร่อยนะคะ ขนมปังก็นุ่มดี แล้วก็ butter ก็อร่อยนะคะ ปกติเป็นคนชอบกินขนมปังกับแยมอะไรเงี้ย แต่ว่ามากินกับ butter ก็รู้สึกว่าโอเค อร่อยอยู่นะคะ ก็กินไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็ เริ่มทยอยเก็บถาดผู้โดยสารแล้วก็ต้องรีบกินนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นลงเครื่องไปแล้วเราก็ยังกินอยู่ก็ไม่ได้นะคะ ก็ต้องรีบกินนิดนึงนะ ก็กินไม่หยุดเหมือนกันนะ flight เนี่ย เพราะว่าเอาให้คุ้ม เพราะว่าค่าเครื่องบินอะประมาณ 7-8 พันได้มั้ง แต่ว่านุกอะจองแบบว่าล่วงหน้า2เดือนนะ ราคามันก็เลยจะไม่แพงมาก แต่ถ้าเราจองใกล้ๆราคามันก็จะแพงมากกว่านี้นะคะ อาจจะทะลุหมื่นเลยก็เป็นได้นะคะ ไฟล์นี้ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 พัน แล้วก็เช็ดไม้เช็ดมือสักหน่อยนะคะ กินเสร็จ เรียบร้อยนะคะ เตรียมแบบว่านอน จะได้นอนไหมอะ คือไฟล์มันสั้นมากทุกคน แค่แบบ2ชั่วโมงครึ่งอะ แต่คือแบบนี่อยากนอนนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนตื่นเต้นไม่ค่อยได้นอนนะคะ แล้วก็เอาเสื้อที่เราใส่มาเนี่ยแหละ น้องมีประโยชน์มาก น้องก็คลุมนะคะ แล้วก็ทำให้เราอุ่นๆ เพราะว่าช่วงเย็นค่ำๆเงี้ยแล้วฝนมันตกใช่ไหม มันก็จะมีความหนาวนิดนึงนะคะ นี่ก็แกล้งหลับไปก็หลับไม่ลงหรอก เพราะว่าแบบ ตื่นเต้นมากกว่านะคะ กว่าจะถึงไทยก็อาจจะประมาณเกือบ3ทุ่ม 2ทุ่ม 3ทุ่มแหละ มันก็แบบว่ามีความตื่นเต้น มันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า แบบเหมือนเราได้กลับแบบ เฮ้ย พูดแล้วจะร้องอะทุกคน เฮ้ย คิดถึงบ้านอะ นี่ก็ใส่แว่นแอบๆไปนะคะ เพราะจะถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าหลับไม่ลงนะ คือแบบว่าคลิปนี้ก็จะพูดยาวนิดนึง เพราะว่ามันก็แบบบ่นๆ แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นประสบการณ์บน เครื่องบินของ Singapore Airlines นะคะ น่ารักจัง เฮ้ย อะไร ไม่มีอะไรทุกคนก็พูดเมาไปเรื่อยนะคะ ก็โอเคมากๆสำหรับไฟล์นี้ก็ยังประทับใจอยู่นะคะ ถึงไทยแล้ว มาเยาวราชมากินนะคะ แล้วก็ไปทำนู่นนี่นั่นเยอะเลย ทำบุญแล้วก็เซลฟี่ ไปกินของอร่อยแบบเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วนะคะ กลับกับสิงคโปร์แอร์ไลน์เหมือนเดิม แล้วก็พาน้องเพนกวินกลับมาด้วย น่ารักมาก แล้วก็พาน้องมากินข้าวบนเครื่องนะคะ แล้วก็ Welcome to สิงคโปร์นะคะ หวังว่าจะได้กลับไทยในอีกเร็วๆนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวกับเพื่อนเลย คิดถึงมากๆเลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ